หลักสูตรอิสลามศึกษาและภาษาอาหรับ ระดับชั้นสนวี มีชั้นเตรียมภาษาและปรับพื้นฐานให้ รับสมัครนักเรียนจบมัธยมต้นขึ้นไป หรือจบประถมศึกษาปีที่ หก มีความพร้อมก็สามารถส่งเรียนได้ รับสมัครทั้งนักเรียนประจำและไปกลับ เด็กกำพร้าเด็กยากจนเรียนดี มีทุนการศึกษาให้ รับสมัครแล้ววันนี้เป็นต้นไป เอกสารสมัคร สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาสูติบัตร ใบสำคัญรับรองผลการเรียน ใบรับรองแพทย์ รูปถ่ายขนาดนิ้วครึ่งจำนวน หก รูป สำหรับผู้ปกครองที่มีความประสงค์จะให้บุตรหลานเรียนวุฒิการศึกษาสามัญควบคู่ ภายในโรงเรียน Anurak Moruduk Islam มีการเรียนการสอนกศนในทุกวันอาทิตย์ เพื่อเป็นทางเลือกเพิ่มเติมและอำนวยความสะดวกให้กับบุตรหลานของท่าน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่อาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัด ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก หนึ่ง อาจารย์อับดุลฮากีมังเดชะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า อาจารย์มุนซิดมันติเมาะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ สอง อาจารย์รอชิดินหมัดละ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า หก ห้า อาจารย์รอมฎอนพวงผกา ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด หก ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ หรือติดต่อผ่านทางเพจ Facebook โรงเรียน Anurak Moruduk Islam อย่าลืม รับสมัครแล้ววันนี้เป็นต้นไป
รายการจากช่องอนุรักษ์ทีวีต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ เข้าสู่รายการ Anurak News นะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ กว่านาทีเป็นต้นไปนะครับ พี่น้องครับใครที่ติดตามรายการ Anurak News นะครับ ในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกับนะครับเรื่องราวของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในดินแดนเอเชียใต้นะครับ ซึ่งต้องบอกกันเลยครับว่าเมื่อวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ มีการโจมตีนะครับด้วยการใช้ระเบิดคาร์บอมครับใน สาม ประเทศพร้อมกันเลยนะครับ ประกอบไปด้วยอิสลามาบัดประเทศปากีสถานนะครับ และกรุงนิวเดลีนะครับของอินเดีย และกรุงธากานะครับของประเทศบังกลาเทศครับ เรียกได้ว่าเอเชียใต้นะครับร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องบอกกันเลยครับว่ากำลังหาว่าใครคือต้นเหตุของการทำเรื่องของการคาร์บอมในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องราวของกฎหมายการต่อต้านการก่อการร้าย หรือว่า ยู เอ พี เอ นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางองค์การสหประชาชาติก็มีการประกาศกฎหมายนี้นะครับออกมาแล้วก็จับตามองว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังของการก่อเหตุความรุนแรงในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเรื่องราวของข่าวสารในวันนี้จะเป็นอย่างไรครับเพราะก่อนหน้านี้ครับอินเดียและปากีสถานหึ่มๆกันที่รัฐแคชเมียร์แล้วสองประเทศนี้เรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันทั้งคู่นะครับมีขีปนาวุธที่เรียกว่านิวเคลียร์นะครับอยู่ในมือพร้อมที่จะปะทุความรุนแรงในเอเชียใต้ขึ้นมาได้ตลอดเลยนะครับและการโจมตีทั้งสามประเทศพร้อมๆกันนะครับต้องบอกกันเลยว่าจะมีเรื่องราวเบื้องหลังในการโยงที่จะนำไปสู่ความรุนแรงในเอเชียใต้หรือไม่นะครับเพราะกลุ่ม ผู้ที่ไม่พอใจในอินเดียและปากีสถานในรัฐแคชเมียร์เนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับหรือเราเรียกว่าผู้ก่อการร้ายในรัฐแคชเมียร์นะครับซึ่งผู้กระทำความผิดเหล่านี้นะครับก็ไม่ค่อยที่จะพึงพอใจกันอยู่แล้วแล้วมาเกิดเหตุความรุนแรงกรณีของการคาร์บอมอีกอาจจะทำให้เข้าใจผิดแล้วก็นำไปสู่การสู้รบในดินแดนของแคชเมียร์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอ้าวเดี๋ยวไปดูสามพื้นที่กันสักนิดนึงครับว่าอยู่ห่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับในเอเชียใต้นะครับซึ่งต้องบอกว่าสำหรับแผนที่นี้นะครับเห็นเลยครับว่า เรื่องของการโจมตีจุดบนสุดนะครับกรุงอิสลามาบัดนะประเทศนะครับปากีสถานนะครับและตรงกลางครับกรุงนิวเดลีนะครับของประเทศอินเดียนะครับขวามือสุดครับถ้าเกิดท่านผู้ชมหันเข้าสู่หน้าจอตอนนี้ทางด้านขวามือสุดของท่านผู้ชมครับคือกรุงธากานะครับประเทศบังกลาเทศนะครับซึ่งต้องบอกกันเลยครับว่าการโจมตีสามพื้นที่นะครับในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับสำหรับนะครับกรุงอิสลามาบัดมีผู้เสียชีวิตถึงสิบสองคนนะครับบาดเจ็บกว่าสามสิบคนนะครับและกรุงนิวเดลีนะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับกว่าสิบแปดคนแล้วก็บาดเจ็บกว่ายี่สิบคนนะครับส่วนกรุงธากานี่เท่าที่เปิดเผยนะครับมีผู้บาดเจ็บนะครับมากกว่าสามสิบคนนะครับซึ่งผู้เสียชีวิตนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับยังรอนะครับในเรื่องราวของการพิสูจน์นะครับเรื่องของการเสียชีวิตอยู่นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องครับเรื่องของการเสียชีวิตสะท้อนให้เห็นว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ความรุนแรงในเอเชียใต้นะครับกำลังจะปะทุขึ้นอีกครั้งเดี๋ยวไปดูกันว่ามีกลุ่มอะไรออกมารับผิดชอบและอยู่เบื้องหลังในการกระทำในครั้งนี้นะครับซึ่งต้องบอกกันเลยครับว่าในอดีตนั้นนะครับกลุ่มที่จะพูดคุยกันนั่นก็คือกลุ่มตาลิบันนั่นเองนะครับซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มทางการเมืองครับโดยใช้เรื่องราวของความเป็นอิสลามในการนำเสนอนะในเรื่องของการสู้รบนะครับซึ่งกลุ่มนี้ตอนแรกเนี่ยอยู่ที่อัฟกานิสถานนะครับแต่ปัจจุบันนะครับได้มีการขยายอิทธิพลนะครับแล้วก็ดินแดนเนี่ยขยายกองกำลังเนี่ยเข้ามาในปากีสถานนะครับทำให้กลุ่มตาลิบันในปากีสถานเนี่ยก็กลับเข้ามามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มี เอ่อเรื่องราวของการที่จะสะท้อนถึงแนวคิดทางการเมืองหลังจากที่ปากีสถานเนี่ยนะครับได้มีบทบาทมากขึ้นในเวทีโลกที่ผ่านมานะครับไปดูเรื่องราวของความหมายกันสักนิดหนึ่งครับสำหรับตาลิบันมีความหมายว่านักเรียนนะครับในภาษานะครับเปสโตนะซึ่งปรากฏนะครับตัวในครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสไลด์ ก่อนหน้านี้นะในในส่วนของกลุ่มตอลิบันคือใครนะครับนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับข้อมูลนี้นะครับเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับมาจากการที่ต้องการเรียกร้องให้สหรัฐนะครับออกจากการตั้งกองกำลังในอัฟกานิสถานนะครับแล้วก็มีการนะครับรวบรวมกองกำลังนะครับซึ่งกองกำลังเนี่ยก็พัฒนามาจากกลุ่มอัลกออิดะห์นะครับของอุซามะบินลาเดนนะครับแล้วก็ในเวลาต่อมาเนี่ยก็มีการพัฒนาต่อต้านนะครับเรื่องของอเมริกาชาติตะวันตกนะครับแล้วกลุ่มตาลิบันเนี่ยก็มีการให้ชาวโลกนะครับได้เห็นถึงแนวคิดหนึ่งก็คือการจะใช้กฎหมายอิสลามนะครับในเรื่องราวของกฎหมายชาริอะห์นะครับแต่วันนี้ที่ผมต้องบอกแต่เพราะว่ากลุ่มตาลิบันในอัฟกานิสถานเนี่ยเป็นแบบที่พูดถึงนะครับแต่ในปากีสถานเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มตาลิบันที่มีการปรับตัวกันอยู่พอสมควรนะถึงขนาดนะครับว่าสามารถที่จะไปร่วมประชุมกับนานาชาติได้ยอมรับนะครับกฎระเบียบบางข้อสำคัญของชาติตะวันตกนะนั่นแสดงว่าตาลิบันของอัฟกานิสถานเนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมมากกว่าตาลิบันนะครับของปากีสถานนะครับเอ๊ะแล้วรอบนี้เข้ามามีบทบาทได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูปฏิบัติการนี้กันสักนิดหนึ่งครับ สำหรับ ยี่สิบ ปีนะครับสงครามในอัฟกานิสถานเนี่ยมันสะท้อนถึงหลายเรื่องครับว่ากลุ่มตาลิบันเองนะครับไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับโดยเฉพาะยุคที่มีการปราบปรามอย่างหนักนะครับคือยุคของจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะครับแล้วก็ยุคของประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยนำไปสู่การสังหารนะครับอุซามะเบนลาเดนนะครับที่อัฟกานิสถานได้หลังจากสังหารเนี่ยแหละครับทำให้กลุ่มตาลิบันบางส่วนเนี่ยก็อพยพนะครับย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ปากีสถานแล้วก็มีการตั้งกองกำลังนะครับขึ้นที่ประเทศปากีสถานด้วยนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับนักวิชาการหลายคนนะก็มีการจับตามองครับว่ากลุ่มตาลิบันเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการที่จะประกาศความยิ่งใหญ่นะครับของขบวนการนี้หรือไม่นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในแนวคิดนะที่ทำให้เราเห็นนะครับว่า ตะวันตกแล้วก็รวมถึงนักวิชาการนะครับก็กำลังจะให้เราได้เห็นถึงแนวคิดนะครับการที่จะประกาศถึงความการมีอยู่นะครับของตาลิบันในปากีสถานกับการโจมตีสามพื้นที่นั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวย้อนกลับไปที่แผนที่นะครับในการโจมตีครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับไม่ว่าใครจะอยู่เบื้องหลังนะเหตุการณ์โจมตีในครั้งนี้นะครับเอาแหละแต่สิ่งสำคัญเลยคือเรานะครับ จะสะท้อนให้พี่น้องได้เห็นว่านี่คือความรุนแรงนี่คือสิ่งที่สะเทือนนะครับเอเชียใต้พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยพูดถึงเรื่องของสถานะของภูมิภาคและล่าสุดนะครับทั้งปากีสถานและอินเดียเข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนความมั่นคงทางด้านนิวเคลียร์กับสหรัฐด้วยมีภาพการจับมือนะกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับล่าสุดด้วยนะครับแล้วก็ประธานาธิบดีของจีนครับแต่สหรัฐนี่ไม่ได้ไปจับมืออีอ๋อกับอินเดียนะครับแต่อินเดียเนี่ยจับมือกับจีนแล้วก็ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งต้องบอกกันเลยว่านี่คือการสะท้อนถึงแนวคิดสำคัญครับในเรื่องราวของประเทศมหาอำนาจทางด้านนิวเคลียร์และจีนเองนะครับก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจโลกอยู่ในตอนนี้กำลังแข่งขันกันนะนะระหว่างจีนนะครับอินเดียแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะมีตัวเลข จี ดี พี สูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับแต่จำนวนประชากรแน่นอนครับแพ้อินเดียและนะครับแพ้จีนอย่างแน่นอนนี่เป็นสิ่งที่อยากจะสะท้อนนะครับให้กับทุกท่านนะครับได้เห็นถึงกระบวนการแล้วก็แนวทางนะครับในการใช้ความรุนแรงผ่านการวางระเบิดนะครับโดยใช้เหตุการณ์คาร์บอมนะในสามพื้นที่ปากีสถานบังกลาเทศและอินเดียนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปที่ภาพสุดท้ายเรื่องของไทม์ไลน์อัฟกานิสถานกันบ้างครับสำหรับไทม์ไลน์การปฏิบัติการสายฟ้าแลบนะครับของตาลิบันนะในการยึดอัฟกานิสถานนะครับซึ่งต้องย้อนกลับไปในสมัยประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชครับซึ่งต้องบอกว่าประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชหรือว่า ดับเบิลยู บุชคนลูกนะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยชื่อจอร์จ เอช ดับเบิลยู บุชนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องราวของไทม์ไลน์ปฏิบัติการสายฟ้าแลบมันเป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงจุดจบด้วยนะครับการเสียชีวิตของอุซามะบินลาเดนเนี่ยเป็นหนึ่งในการสะท้อนให้เห็นถึงจุดจบนะครับของการปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วยในสมัยประธานาธิบดีนะครับบารักโอบามานะครับซึ่งหลายปฏิบัติการเนี่ยก็ไม่สำเร็จก็มีนะของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายปฏิบัติการที่ไม่สำเร็จนะครับก่อนหน้านี้ก็คืออิหร่านก็มีเรื่องราวของการที่จะได้มาซึ่งน้ำมันนะทรัพยากรน้ำมันในพื้นที่ตะวันออกกลางด้วยซึ่งเรานั้นก็ปฏิเสธในเรื่องราวนี้ไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่จะสะท้อนให้กับพี่น้องได้เห็นครับคือกลุ่มตาลิบันเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกสงสัยในการที่จะอยู่เบื้องหลังนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองนะครับแต่จะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับนะเราต้องมาหาคำตอบกับเรื่องราวของการออกมายอมรับนะครับในเรื่องราวของข้อกฎหมายต่างๆแม้ว่า จะไม่มีการยอมรับอย่างเป็นทางการพี่น้องครับแต่เรื่องของข้อกฎหมายเรื่องขององค์การสหประชาชาติที่ต้องเข้ามาดูแล ในเรื่องราวของนะครับการลงโทษแล้วก็ความมั่นคงของภูมิภาคนะครับในฐานะสะพานเชื่อมระหว่างยุโรปและเอเชียอยู่ที่เอเชียใต้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไรกับเรื่องราวของสงครามในภูมิภาคเอเชียใต้เรียกได้ว่าโจมตีประเทศยักษ์ใหญ่มีประชากรเยอะนะครับแล้วก็มีนิวเคลียร์เป็นของตัวเองด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับเดี๋ยวคงต้องมาติดตามกันต่อในเรื่องราวของการเมืองโลกครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ได้ระอุแค่ไทยกับกัมพูชาแล้วนะอินเอเชียใต้ก็ระอุในตอนนี้นะครับรวมถึงสหรัฐอเมริกากับจีนกับการรบกันในเรื่องราวของแร่นะครับที่สำคัญมากๆครับอย่างแร่ที่เรากำลังเซ็นไปกันล่าสุดนะครับซึ่งต้องบอกกันเลยครับว่าสงครามนี้มัน มีการสะท้อนถอดบทเรียนนะในเรื่องราวของความเห็นแก่ตัวของมนุษย์นะครับในการได้มาซึ่งทรัพยากรนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าดินแดนตะวันออกกลางเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับเป็นหนึ่งในดินแดนที่ค้นพบแร่ที่เรียกว่าน้ำมันดิบนะครับแล้วก็มีตะวันตกเนี่ยเข้าไปมีบทบาทยึดอำนาจแล้วก็อยากที่จะได้ซึ่งน้ำมันดิบ rare earth ก็กำลังเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับในอนาคตจะเป็นอย่างไรไม่มีใครทราบได้แต่เราเองนะครับในฐานะที่ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ต้องสะท้อนนะครับถึงเรื่องของแนวคิดนะครับการที่ชาติตะวันตกจะเข้ามาแสวงหาอำนาจใช้ซึ่งทรัพยากรในชาติอื่นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเอาละครับวันนี้ก็อย่าซากุมุลลอฮ์คอยรอนกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับให้พี่น้องมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงริสกีเพิ่มพูนครับทุกดุอาทุกอามันเป็นที่ตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์